ความสวยงาม ราคา แล้วก็ service จริงๆ เพราะการขายของออนไลน์มันก็มีอยู่หลักๆ แค่นี้แหละครับ ชื่อธฤต ทศนัยธาดานะครับ อาชีพตอนนี้เป็นสถาปนิกครับ จริงๆ ตัวร้านPlant and Pot ที่ทำจริงๆต้องเล่าย้อนกลับไปเลยว่าผมชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้ว ประมาณแบบปลูกต้นไม้มาประมาณ 3-4 ปี แล้วก็จริงๆอ่ะสนใจเกี่ยวกับการเอาต้นไม้เข้ามาประดับในบ้าน เพราะว่าจริงๆ พอทำอาชีพเกี่ยวกับการออกแบบ แบบ interior การออกแบบบ้านอย่างเงี้ยคือต้นไม้อะมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการแบบช่วยทำให้บ้านมันมีชีวิตชีวาอยู่แล้ว คือเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการตกแต่งบ้านครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว ร้าน Plant and Pot เนี่ยจริงๆ ตอนแรกก็เป็นการแบบเหมือนกับเอาต้นไม้ที่เราปลูกอยู่แล้วอะมาแบ่งขาย เพื่อแบบเหมือนกับเอารายได้กลับมา แล้วก็เหมือนเอามา ทำงานอดิเรกของเราก็คือการปลูกต้นไม้ต่อไปครับ โควิดเนี่ยมันเป็นเหมือนการตัวช่วยจุดประกายมากกว่าว่าทำให้มันบูมขึ้นมาในหมู่คนหมู่มากเพราะจริงๆอ่ะการเอาต้นไม้เข้ามาแต่งบ้านอ่ะบ้านเราอ่ะเพิ่งมาช่วงมาฮิตช่วงโควิดว่าเฮ้ยคนอยู่บ้านกันเยอะ คนก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำบ้านให้เป็นบ้านเหมือนแบบการแต่งบ้านเพื่ออยู่อาศัยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำบ้านให้มันมีชีวิตชีวาเพราะฉะนั้นต้นไม้มันก็เลยเหมือนได้อานิสงส์ในความแบบ การที่คนอยู่บ้านเยอะแล้วก็อยากแต่งบ้านอยากทำบ้านให้มันสวย ครับคราวนี้เนี่ยพอมีดารามาลงรูปใน IG มีการแบบเหมือนแชร์ต่อกันเยอะมันก็เลยแบบไอตัวกระแสไม้ใบไม้แต่งบ้านเนี่ยมันเลยบูมขึ้นมาแบบ อย่างหนักมากๆทุกคนตอนนี้ทุกคนแบบปลูกต้นไม้ในบ้านอะไรประมาณนั้นครับ มันก็ต้องเริ่มจากของที่เราสนใจแล้วเรามี passion เนี่ยมันมีความที่แบบเราสนใจจะทำมันก่อนคืออยากทำ เราอยากเป็นคนปลูกต้นไม้ด้วยคือไม่ได้แบบรับมาแล้วขายไปอย่างเดียวคือต้นไม้ทุกต้นก็คือ เคยเลี้ยงหมดแล้วหรือเลี้ยงอยู่เรารู้ก่อนว่าแบบของที่เราจะขายอะจุดอ่อนจุดแข็งมันเป็นยังไงคือคนซื้อก็จะมาถามว่าไอ้ต้นนี้เลี้ยงยังไงทุกต้นอ่ะก็จะแนะนำได้เพราะแบบเคยเลี้ยงมาแล้วหรือเลี้ยงอยู่ณปัจจุบันหลักๆก็คือ มันต้องเริ่มจากของที่เรา รู้กับมันจริงก่อนเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่เราจะกระโดดไปหาของที่เราไม่รู้แล้วแบบเราไปขายเลยแล้วแบบเป็นเหมือนทำตัวเป็นพ่อค้าคนกลางนะคือจริงๆมันก็ทำได้แป๊บเดียวอย่างนั้นนะครับ จริงคนขายต้นไม้ตรงนี้ถ้าเปิดใน IG คือมีประมาณ100 กว่าล้าน <laughs> เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะคือลูกค้าเขาก็มีทางเลือกเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเลือกของที่เขาแบบคิดว่าสวยที่สุดในราคาที่แบบสมเหตุสมผลที่สุด เพราะฉะนั้นมันมีปัจจัยอยู่ไม่กี่ปัจจัยในการแบบซื้อของความสวยงาม ราคาแล้วก็ service จริงๆเพราะการขายของออนไลน์มันก็มีอยู่หลักๆแค่นี้แหละครับ ครับลูกค้าก็เลือกจากของที่เขาคิดว่าสมเหตุสมผลในราคาที่เขาจะซื้อ